เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องส่งเกียร์ครั้งสุดท้ายโดยดองกี้ตอนที่ 28 นะครับ นิยายเรื่องนี้มีอีบุ๊กถ้าใครสนใจหนังสือสามารถสั่งซื้อได้ทางทวิตเตอร์ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนตับหมูกับตับหมี เดทแรกไม่สิ เดทครั้งที่สองของผมกับพี่แบร์กำลังจะเริ่มในไม่ช้า แหมก็เวอร์ไป ตอนนี้ผมเตรียมตัวเสร็จแล้ว ส่วนพี่แบร์กำลังเซ็ตผมอยู่ ไม่รู้จะเอาให้หล่อขนาดไหน ไปร้านหมูกระทะนะไม่ได้ไปเดินไปรันเวย์ปานนายแบบ แล้วอะไรคือใส่กางเกงยีนกับเสื้อยืดสีขาวรัดหุ่นโชว์กล้ามขนาดนั้นน่ะ ไปครับ ไม่ไปอะถ้าไม่เปลี่ยนเสื้อ ใส่โชว์สาวแล้วถามจริง พี่แบร์ชะงักเท้าแล้วเลี้ยวกลับเข้ามาในห้อง ก่อนจะยืนหันหน้าหาผม พี่มันก็มองตัวเองแล้วหัวเราะแฮ่ๆใส่แบบนี้พี่คล่องตัวมากกว่านะ จะได้ย่างหมูให้เราไง ไปเปลี่ยนเสื้อเลยพี่แบร์หัวนมจะทะลุเสื้ออยู่ละ เดินเข้าไปหาแล้วฟาดหน้าอกพี่มันไปทีนึง เสียงอย่างลั่น นมจะแน่นกว่าผู้หญิงไม่ได้นะไอพี่ ผมออกมาสวมรองเท้าที่ชั้นแล้วเปิดประตูออกมา ยืนรอหน้าห้อง รอไม่นานพี่แบร์ก็ตามมาสมทบ ผมยกนิ้วโป้งให้อย่างพอใจกับเสื้อตัวใหม่ของพี่แบร์เสื้อยืดคอกลมมีแหวกตัววีลงมาหน่อยสีขาว ใช้ได้ใช้ได้ แต่กางเกงยีนนี่จะไม่ร้อนไปใช่ไหมมีคนใช้ลิฟต์น่ะ ไปบันไดก็ได้ พอเดินมาถึงหน้าลิฟต์ปรากฏว่าลิฟต์ถูกใช้งานอยู่ ไอ้ผมก็ไม่อยากรอด้วยไง เลยเสนอให้ลงบันไดแทน ที่เสนอบันไดเพราะขาลงมันง่ายกว่าขาขึ้นไง แป๊บๆก็ถึงละ แต่ขาขึ้นนี่แบบ ขอลาจากบันไดตลอดกาล ผมกับพี่แบร์เดินคุยกันไปเรื่อยๆ หาเรื่องมาคุยได้ตลอด ทั้งที่เราเพิ่งจะรู้จักกันตอนเทอมแรก เห็นแบบผ่านๆมาสนิทชิดเชื้อเทอมสองก็มีแต่เรื่องให้คุยเยอะแยะ งงดีเหมือนกัน เราเดินลงมาถึงชั้นสองซึ่งเป็นชั้นเก่าของพี่แบร์จังหวะที่กำลังจะเลี้ยวลงมาบันไดที่ลงไปชั้นหนึ่ง ผมกับพี่แบร์ก็สบตาเข้ากับพี่หินที่เดินสวนขึ้นมาพอดี หน้าตาพี่มันดูโทรมๆมีรอยช้ำจากพี่แบร์หลงเหลืออยู่ และบางจุดยังชัดเจน มันเพิ่งผ่านไปได้วันสองวันเองนี่นะ จะให้หายเลยก็คงยาก พี่หินมองหน้าพี่แบร์แล้วก้าวขึ้นบันไดขั้นสุดท้าย ก่อนจะเลี้ยวไปห้องแล้วเดินเลี้ยวๆไปเลย พี่มันก็หน้าตาดีนะทำไมมารักพี่แบร์เอาจริงถ้าให้พูดในแง่ที่ผมมีผัวเป็นผู้ชาย จากมุมมองผม พี่หินมีเมียได้นะ พี่มันหล่อนะเว้ย แปลกใจอ่ะทำไมมารักมันชอบพี่แบร์ได้ พี่ไปทำอะไรให้พี่หินชอบอ่ะ ก็คนมันหล่อ อยู่เฉยๆก็มีคนชอบ ผมเงียบแล้วเดินลงบันไดฉับๆ ไม่สนใจเสียงหัวเราะที่ไล่หลังมา ลืมความเจ็บที่ก้นไปชั่วขณะเลยจริง ๆ ก็รู้ว่าหล่อ แต่ก็ไม่ต้องมั่นหน้าขนาดนั้นก็ได้ปะวะหมั่นไส้จริงๆอ่ะ พอเดินลงมาถึงรถ พี่แบร์ก็สวมหมวกกันน็อกให้ผม ก่อนจะใส่ของตัวเองแล้วพากันซิ่งไปร้านเฮียผิง ไม่ได้ซิ่งหรอกครับ แค่พี่มันบิดเพื่อเบิ้ลรถเล็กน้อยคล้ายๆลองเครื่องอ่ะ ผมก็หยิกพี่แบร์กลัวนะเนี่ย จากหอพักมาร้านเฮียผิงก็ราวๆเกือบจะชั่วโมง พอรถติดเล็กน้อยตอนมาถึงหน้าร้านนี่แบบ ความรู้สึกเก่าๆ ความจำเก่าๆ และของกินฟรีๆลอยเข้ามาในหัวผมเลย ผมเดินนำพี่แบร์เข้ามาในร้านแล้ววิ่งไปกระโดดกอดเฮียผิงด้วยความรัก เฮีย มาในหลุดมา มึงจับมันไปทิ้งสิไอ้เจ๋ง หออะไรวะ น้องมาหาไม่ดีใจเลยไง ผมกระโดดลงจากหลังเฮียแล้วมองค้อน เฮียผิงหัวเราะก่อนจับหัวผมโยกไปโยกมา ปกติพี่แบร์จะโยกหัวผมอย่างเอ็นดู เฮียมันก็เอ็นดูผมนะแต่แบบ โยกทีไม่ได้ไปแค่หัว แต่ตัวนี่เดี๋ยวไปซ้ายไปขวาตามแรงโยกเลย สวัสดีครับ พี่แบร์ที่ตามหลังมาทักทายเฮียอย่างสุภาพ แถมยกมือไหว้ด้วย เฮียเลิกคิ้วและพยักหน้ารับก่อนจะมองหน้าผม ผมหัวเราะแหกก่อนจะแนะนำพี่แบร์ให้เฮียรู้จัก เฮีย นี่พี่แบร์ แฟนผมเอง มึงอายบัวมันไหมเป็นหญิงแต่มีเมียน่ะ มันไม่ใช่ผู้หญิงสักหน่อย <laughs> ดีใจที่ได้เจอนะ ไปนั่งไป เดี๋ยวให้เด็กยกของไปให้ ผมพยักหน้าแล้วกอดแขนเฮียอ่อนๆ แทนการขอบคุณ แต่ถูกผลักไสจนอยากจะกระโดดเตะยอดหน้า ผมกับพี่แบร์เลือกนั่งโต๊ะริมๆติดกับรั้วไม้ เพราะเราจะได้มองวิวนอกร้านด้วยไง สนิทกับเฮียมากเลยเหรอครับ อย่าหึงนะพี่แบร์คนนี้ผมขอ เพราะผมรู้จักเฮียมาตั้งแต่ม.1 อะกลุ่มผม4คนคือแขก VIP เลย พี่แค่อยากรู้นะ พี่ไม่หึงหรอกครับ อย่าลืมสิว่าพี่เคยมาครั้งหนึ่งตอนเป็นแฟนปลอมๆของเราไง แต่รอบนี้แฟนจริง พี่แบร์ยิ้มและเอื้อมมือมาบีบจมูกผม ผมตีมือพี่มันเบาๆ ก่อนจะถอยห่างเมื่อพี่เจ๋งยกเตาและกระทะมาให้ รอบนี้มา2คนแต่บอกเลยว่ายังไงผมก็กินเยอะเหมือนมาเป็น10อยู่ดี ชุดต่อมาคือหมู เบคอน ไส้หมูย่าง กุ้ง ปลาหมึก ผัก ลูกชงลูกชิ้นทุกๆอย่างที่ผมต้องตักเองกลายเป็นพี่ๆเอามาเสิร์ฟถึงโต๊ะ โต๊ะข้างๆนี่มองตาแทบถลน โทษทีพอดี VIP มา ขอบคุณฮะ พี่เจ๋งพยักหน้ายิ้มๆแล้วเดินถือถาดออกไป พี่แบร์วางมันหมูลงบนจุดกลางกระทะ พอน้ำมันหมูไหลตามร่องก็คีบหมูวางเลย ส่วนผมก็ตักน้ำซุปใส่ไป พอได้กลิ่นหอมๆแล้วแบบ นี่แหละที่ผมฝันหา พี่แบร์เอาเบียร์ไหม ไม่ครับ พี่กินน้ำเปล่าดีกว่า กินได้นะ ผมไม่ห้าม พี่อยากดูแลเรานะครับ ไม่ใช่อยากให้เราดูแลพี่ พี่ก็อยากกินจนเมาสิ ของแบบนี้มันห้ามกันยากนะ พี่มันหัวเราะแล้วคอยพลิกหมูแต่ละชิ้นแต่ละชิ้น ผมหักผักบุ้งจีนเป็นท่อนๆวางลงในกระทะส่วนที่ใส่น้ำซุป วุ้นเส้น ผักอื่นๆ ลูกชิ้น กุ้งกับปลาหมึกใส่ลงไปให้เต็ม เสียงย่างเสียงย่างไงโคตรเหมือนนะดิ โอ้โห อย่างเหมือน ไม่มีช่องไหนทำเหมือนเท่าช่องนี้อีกละ เวลาวางหมูลงบนกระทะแล้วเสียงดังสู้ๆนี่โคตรเป็นอะไรที่แบบโคตรเพราะอ่ะ ถ้าคนชอบกินหมูกระทะแบบผมมันจะเข้าใจเลย จบเสียงสู้ตามด้วยกลิ่นหอมๆควันกลุ่มๆสักพักพลิกหมูเอาอีกด้านย่าง พอสุกก็คีบจิ้มน้ำจิ้มแกว่งๆหมูหน่อย น้ำจิ้มจะได้ซึมซับอย่างทั่วถึง จากนั้นก็เอาเข้าปาก แค่กัดแล้วน้ำจิ้มกับเนื้อหมูแตกในปากคือแบบฟิน และถึงหมูจะร้อนแต่มันเป็นความร้อนที่โคตรอร่อย ปากเปื้อนหมดแล้วครับ ผมเลิกคิ้วขึ้นนิดๆ ก่อนที่ชู่สีขาวจะเข้ามาซับเช็ดมุมปากให้ ผมขอบคุณพี่แบร์ก่อนคีบหมูให้บ้าง เราก็ช่วยกันย่างจมูกเต็มกระทะ พี่แบร์เลือกชิ้นสวยๆให้ผม ส่วนตัวพี่มันเอาชิ้นไม่ไหม้ไป พี่เอาชิ้นดีๆไปบ้างดิ อย่าให้แต่ผม เรากินเถอะครับ พี่กินได้ อยากเป็นมะเร็งไงฟะ ผมมองหน้าพี่มันเคืองๆก่อนจัดการสูตรที่ผมกินประจำให้พี่แบร์สักคำ ผักกาดแก้วที่แกะมาเป็นแผ่นๆ แล้วเอามาวางบนมือซ้าย โต๊ะอื่นไม่มีนะครับ มีแค่ผักกาดขาว แต่คือผมชอบห่อกินนะบางครั้ง เฮียเลยเอามาให้ทุกครั้งที่ผมมากิน ผมคีบหมูใส่ไป 2-3 ชิ้น ตักน้ำซุปราดพอเหมาะไม่เยอะเกินไป ถ้าเยอะแล้วพอมันกัดจะทะลักไหลออกปากหมดเลย ผมค่อยๆม้วนวุ้นเส้นวางทับหมู ราดน้ำจิ้มแจ่วลงไป ส่วนตัวผมจะชอบกินน้ำจิ้มนี้ ใส่ผักไปอีกเล็กน้อยและตบท้ายด้วยเนื้อหอยเชลล์อวบๆผมวางตะเกียบลง และจับมุมๆขยุ่มเข้าหากัน ก่อนจะลุกขึ้นยืนแล้วโน้มตัวไปหาพี่แบร์ อ้าปากเร็ว นี่สูตรผมเลยนะ รับรองว่าอร่อยและกรุบๆในปากแน่นอน ผักกาดแก้วของที่นี่สดใหม่และกรอบจนเหมือนของทอดอ่ะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ พี่แบร์อ้าปากรับหมูกระทะแบบห่อของผมเข้าปาก แต่มันก็ยากอ่ะกว่าพี่แบร์จะเอาเข้าปากไปหมด ปากพี่มันไม่กว้างเท่าไหร่ สู้ปากผมไม่ได้ กว้างจะคิดว่าแดกหมาได้ทั้งตัว ผมลองมือไว้ใต้ปากพี่มันกลัวพี่มันจะกินหก แหม ตอนป้อนของที่ใหญ่กว่าปากก็ต้องรอให้เขาหน่อยสิ กรุบ แค่คำแรกที่กัด เสียงของผักกาดแก้วก็ดังออกมาให้ได้ยิน พี่แบร์เลิกคิ้วขึ้นนิดๆแล้วมองหน้าผม สายตาพี่มันบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าผักกาดแก้วที่ห่อของทุกอย่างจะกรอบขนาดนี้ เสียงผักกาดแก้วกรุบๆดังอยู่หลายครั้ง พอเห็นว่าพี่มันเคี้ยวได้ไม่มีปัญหาผมก็ค่อยๆนั่งลง หยิบทิชชู่มาเช็ดมือ หลังจากกัดคำแรกถ้ากัดลึกนะครับ กัดแบบเต็มแรงอ่ะ น้ำซุปกับน้ำจิ้มจะทะลักออกมาก่อนอันดับแรก รสชาติของน้ำซุปที่ไหลลงคอเหมือนตัวเปิดทางให้เราเคี้ยวอีก เคี้ยวเพื่อรับรสอื่นๆนอกจากน้ำซุปกับน้ำจิ้ม เสียงกรุบๆของผักอื่นๆที่ใส่ก็จะคล้อให้ได้ยินในโสตประสาท เนื้อหอยเชลล์ปล่อยรสชาติของมันออกมา รวมถึงหมู2ชิ้น3ชิ้นที่ใส่ไป ความร้อนของมันจะเพิ่มความอร่อยให้เราต้องพ่นลมระบายความร้อนออกมา แต่จะใช้ชิ้นหมูที่หายร้อนแล้วก็ได้นะครับ แล้วแต่คนน่ะ แนะนำอย่าง อย่ารีบเคี้ยวจนสำลักและอย่าห่อใหญ่เกินปาก กินคำใหญ่อร่อยจริง แต่มันลำบากตอนเคี้ยว มันจะลดความอร่อยลง แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลน่ะเนาะ หากติดคอมันก็ไม่เกี่ยวกันละนะ อร่อยปะ ถามพี่แบร์ยิ้มๆ แล้วหยิบผักกาดแก้วขึ้นมาใหม่ อันนี้ผมจะทำของผมเอง อร่อยครับ มันได้หลายรสชาติในคราวเดียวเลย ลองแบบทะเลทะเลปะ เอาซีฟู้ดเลยหมูไม่ต้อง พอพี่มันพยักหน้าผมก็จัดการ service ให้อีกรอบ รอบสองไม่ใส่หมูไม่ใส่วุ้นเส้น มีแค่หอยเชลล์ กุ้ง ปลาหมึก ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วห่อเลย รอบนี้จะใส่แค่น้ำจิ้มเยอะหน่อย เพราะมันจะได้รสชาติถึงทะเล ป้อนเสร็จเช็ดปากให้เสร็จ ผมก็ทำของผมกินบ้าง ผมกินแบบพี่แบร์รอบแรกเลยครับ แน่นอนว่าคำใหญ่ ไม่ขนาปากผมหรอกจริง แล้วเวลาเคี้ยวผมชอบหลับตา เฉพาะแบบที่กินห่อนะครับ ที่หลับตาเพราะผมจะฟังเสียงกรุบกรอบของผักเวลาเคี้ยว เสียงฟันบดอาหารในปากคือผมชอบอะแม่งอร่อยอย่างบอกไม่ถูก เหมือนผมได้เข้าลึกสู่รสชาติของหมูกระทะเลย พี่แบร์เอาไส้หมูย่างให้ทีดิผมลืมอ่ะ ลืมของอร่อยไปได้ไงพี่แบร์จัดการย่างไส้หมูให้ผมรอบนี้เฮียผิงตัดไส้หมูเป็นชิ้นๆพอดีคำที่เหลือคือเราต้องย่างเอง คืออยากได้กระทะไฟฟ้าแบบนั้นใช้ง่ายจะได้ใส่เนยใส่ชีสลงไปด้วย หมูกระทะของโปรดเหรอครับ หน้าเราดูมีความสุขมากเลย ยิ่งกว่าของโปรดอีกอะผมชอบมากไม่สิต้องบอกว่าปลามชอบมาก พี่แบร์เบือนหน้าหนีแล้วรอบยิ้มก่อนจะก้มหน้าเหมือนพยายามซ่อนรอยยิ้มแต่ผมเห็นแล้วป่ะ <laughs> โจมตีจุดอ่อนพี่แบร์เดี๋ยวนี้ไอ้ปลาม พี่แบร์พี่แบร์ปลามอยากกินตับกลับหอกันครับทีนี้เราไวอยากเอาตะเกียบทิ่มตาจัง ตับหมูฮะไม่ใช่ตับหมีพี่แบร์หัวเราะก่อนจะลุกไปตักตับให้ผมเฮียผิงแม่งลืมตับอะหน้าด่าจริงๆระหว่างรอพี่แบร์กลับมาผมก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปและโพสต์แท็กพี่แบร์ว่าเดท2ที่ร้านหมูกระทะ จากนั้นไม่ถึง10วินาทีเม้นคำเดียวกับคำว่าติดผัวเหรอยาวเป็นหางว่าวแล้วมาจากไอ้3ตัวนั้นล้วนๆเลย ก๊อปวางกันสนุกเลยพวกฮาแล้วเหมือนมันติดดาวผมอะเสือกกันไวจัด ตับหมูครับเบื่อเร็วๆนะจะได้มากินตับหมี ถ้วยพลาสติกที่เต็มไปด้วยตับหมูวางลงข้างจานผักผมเลิกคิ้วขึ้นจนจะติดหนังหัวกับประโยคของหมีผมคีบตับหมูใส่ลงไปในกระทะแล้วใช้ตะเกียบชี้หน้าพี่แบร์ ตับหมีจะกินแค่เดือนละ3ครั้งแต่ตับหมูกินทุกครั้งที่อยากกิน พี่แบร์ทำหน้าหงอยก่อนคีบหมูบนกระทะให้ผมทำดีแบบนี้หมายถึงอะไร ตับหมูเสียเงินตับหมีฟรีแล้วมีให้ทุกเวลานะครับไม่มีเปิดปิดเหมือนตับหมูนะ เหมือนพี่มันจะเอาให้ได้อะแต่ผมจะยึดมั่นเอาแบบพี่อะผมไม่ไหวหรอกก้นได้แหกสักวันน่ะแหกแบบกูไม่กลับไม่เอานะเว้ย ยังอยากจะคงสภาพดีๆไว้อยู่ถ้าจะให้พูดตรงๆก็คือถ้าทำจนมันหลวมแล้วมาทิ้งกูกูไม่ยอมครับต้องรักษาสภาพมันไว้ก่อนแต่จะว่าไป มารีแพร์ได้เหมือนกับผู้หญิงป่ะ <laughs> นี่ผมถามอะไรเนี่ย แต่ทางที่จะกินตับหมีมันมีเวลาเปิดปิดฮะส่วนทางที่จะกินตับหมูเปิดตลอดเวลาผมยักคิ้วก่อนคีบตับหมูที่ลวกไว้ขึ้นมาแกว่งมันในถ้วยน้ำจิ้มแล้วเอาเข้าปากชอบจังอร่อยเว้ย ตับหมีดีกว่าเห็นเห็น น้ำเสียงพี่แบกกระเงากระงอจนผมนึกขำตัวหมีแบบพี่มันทำเสียงแบบนี้ก็น่ารักไปอีกแบบแต่พอผมไม่ถามว่าดียังไงเพราะปากกำลังเคี้ยวตับหมูอยู่พี่แบร์ก็พูดขึ้นมาด้วยประโยคที่ทำให้ผมสำลักไอลั่นร้านไข้แทบกลับมาอีกรอบ ทั้งกินฟรีมีน้ำจิ้มอิ่มทุกมื้อ ซื้อที่ไหนก็ไม่ได้แล้วนะครับชิ ส่งเสียงชี้แล้วกินหมูเอากินหมูเอาไอพี่ไอฉัดเงยผมนี่หน้าดำหน้าแดงสำลักหมูจะมันจะขย้อนออกอยู่แล้วแต่พี่มันยังจะมางอนเรื่องตับๆอยู่ได้และทำไมหัวผมถึงหยุดคิดเรื่องตับหมีไม่ได้ล่ะเนี่ยเอาอะไรก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ เท่าไหร่วะ <laughs> ลืม 28 นะครับถ้าใครอยากติดตามงานคุณนักเขียนดองกี้เพิ่มเติมสามารถกดเข้าไปที่ใต้คลิปไปคอมเมนต์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นักเขียนกันได้นะครับตอนหน้าจะเป็นไงนั้นฝากติดตามด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใน EP ต่อไป เชียร์ไปครับ สวัสดีครับผมวาตานาเบ้ ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด